หน่วยของเล่นวัยเด็ก เรื่องของเล่นพื้นบ้าน
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝน ไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาววาว สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับคุณครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ เจอกันวันนี้ก็เป็นวันอังคารแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นพื้นบ้านนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปทำกิจกรรมแรกกันก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ กิจกรรมแรกของเราก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนั่นเอง ที่บ้านของเด็กๆมีของเล่นไหมคะ ถ้าที่บ้านของเด็กๆมีนะคะ ให้เด็กๆไปเลือกหยิบของเล่นนะคะของตัวเองมาคนละ1ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำของเล่นนะคะ ไปวางไว้ตามอวัยวะต่างๆ ส่วนต่างๆของร่างกายเด็กๆนะคะ เช่นอาจจะวางไว้ที่หัวนี้นะคะ วางไว้ที่มือ วางไว้ที่ไหล่ หรือว่าหนีบที่จักแร้ไว้ก็ได้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายพื้นฐานประกอบเคาะการเคาะนะคะ ซึ่งมี3จังหวะด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ จังหวะที่1ก็คือช้า ปานกลาง เร็ว จังหวะพื้นฐานของเรานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย เข้าใจกติกากันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆฟังเสียงเคาะดีๆนะคะ ถ้าคุณครูเคาะช้าๆ เด็กๆก็ก้าวเท้าช้าๆ ถ้าคุณครูเคาะเร็วก็ให้เด็กๆก้าวเท้าเร็วๆตามจังหวะนะคะ แต่ห้ามให้ของเล่นของตัวเองหล่นนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลย ของเล่นเด็กๆหล่นไหมคะ เอาอีกรอบนึงนะคะ คราวนี้เปลี่ยนที่วางสิคะ เมื่อกี้เด็กๆวางไว้ตรงไหน ทีนี้เด็กๆย้ายที่วางของเล่นของตัวเองนะคะ พร้อมแล้วไปอีกหนึ่งรอบค่ะ โอเค เก่งมาก ค่ะ หลังจากที่เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ด้วยการยืดลำตัว ยืดแขน ยืดขา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกช้าๆนะคะ แล้วไปพบกับกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ค่ะเด็กๆ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นพื้นบ้าน แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูนะคะ มีปริศนาคำทายนะคะ มาทายเด็กๆด้วย ไหนใครอยากเล่นปริศนาคำทายบ้างเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทายปริศนาคำทายคำที่ 1ค่ะ อะไรเอ่ย วิ่งไปข้างหน้านะคะ มีสายลากยาวให้เราจับวิ่ง เอ๊ะอะไรนะ วิ่งไปข้างหน้ามีสายลากยาวๆนะคะ ให้เราจับวิ่งด้วย เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยอะไรนะ เฉลยก็คือ ว่าวนั่นเองค่ะ ปริศนาคำทายคำที่2นะคะ อะไรเอ่ย หมุนรอบๆตัว เวียนหัวเวลามอง อะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก หมุนรอบๆตัวเวียนหัวเวลามองอะไรนะ เป็นของเล่นพื้นบ้านนะคะเด็กๆ เฉลยค่ะ ลูกข่างนั่นเองมีใครตอบถูกไหมคะ ปริศนาคำทายคำที่3ค่ะ อะไรเอ่ย เสียงดังตับตับมือตบพับลง อะไรคะ เสียงดังตับตับเสียงดังตับตับมือตบพับลง เป็นของเล่นพื้นบ้านนะคะเด็กๆเคยเล่นไหมคะ เอาให้เวลาคิดค่ะติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลย ปืนก้านกล้วยนั่นเองค่ะ เอ๊ะมีคนตอบถูกไหมคะคนไหนตอบถูกได้ทั้ง3ข้อขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองด้วยค่ะยอดเยี่ยมมากเลย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของของเล่นพื้นบ้านกันนะคะ ของเล่นพื้นบ้านก็หมายถึงของเล่นนะคะ ที่เราหาได้ในท้องถิ่นของเราเองนะคะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะคะ เราอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทำให้เราเล่นได้ ยกตัวอย่างนะคะ ของเล่นที่หาได้ในท้องถิ่นที่บ้านของเราก็ยกตัวอย่างเช่นรองเท้ากะลานะคะ หมาก้านกล้วย กังหันใบไม้ลูกข่าง อีกอย่างหนึ่งที่ในปริศนาคำทายก็มีค่ะ นั่นก็คือ ปืนก้านกล้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งของเล่นพวกนี้นะคะ เป็นของเล่นที่เราไม่ต้องไปซื้อ เราสามารถทำเองได้ หาวัสดุที่มีที่บ้านของตัวเองมาทำนั่นเองค่ะ ไม่สิ้นเปลืองด้วยนะคะเด็กๆ คำศัพท์ประจำวันนี้นะคะเด็กๆ คำศัพท์ประจำวันนี้คือคำว่า child child เด็กลองออกเสียงนะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า เด็กนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะ มีตัวอักษรอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่ง C H I L D child แปลว่า เด็กนั่นเองค่ะ พบกับกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพของเล่นนะคะ ของเล่นพื้นบ้านนะคะ ที่เด็กๆรู้จักมานะคะ โดยอุปกรณ์ของเราก็จะมีใบงาน สี ดินสอ ยางลบนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักของเล่นพื้นบ้านอะไรบ้างนะ เด็กๆรู้จักของเล่นอะไร เด็กๆวาดออกมาเลยนะคะ และอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานให้คุณครูได้ดูความสวยงามของกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เด็กๆทำด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ